ผมพูดดังไม่ได้ทุกคนคือผมจะมาแกล้งออฟฟรีดอมเดี๋ยววันนี้เราจะมาแกล้งถอดล้ออืมนี่เดี๋ยวถอด basic ก่อนทุกคน basic เริ่มจาก basic เลยถอดล้อคันนี้มีโอได้ข่าวว่าชื่อน้องฟ้าใส โอเคครับก็ต้องกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับอยู่กับผม Film TP Racing นะทุกคนนะครับปรบมือ ผมพูดดังไม่ได้ทุกคนคือผมจะมาแกล้งออฟฟรีดอม คือตัวเนี้ยมันหลับอยู่ในบ้านทุกคน นี่ก็เป็นการแกล้งครั้งแรกของเรานะทุกคนไม่รู้ว่าจะสำเร็จหรือเปล่าก็เดี๋ยวจะมาดูกันนะทุกคนแต่ว่าเดี๋ยววันนี้เราจะมาแกล้งถอดล้ออืมนี่เดี๋ยวถอด basic ก่อนทุกคน basic เริ่มจาก basic เลยถอดล้อคันนี้มีโอได้ข่าวว่าชื่อน้องฟ้าใสเดิมเดิมเดิมแต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะปั้นแล้วนะเดี๋ยวจะปั้นแล้วอันนี้น้องฟ้าใสเดิมๆเลยเดี๋ยวเราจะมาแกล้งถอดล้อเอากี่ล้อดีวะกล้วยฮะ
สองล้อเลย
สองล้อเลยเหรอ เฮ้ยโหดร้ายไปสองล้อ
เอาไปโยนเอาไปโยนนา
สองล้อมันต้องถอดท่อดิเออมันถอดยาก
เออเอาล้อเอาล้อหน้าดีกว่า
เอาล้อหน้าพอนี่ basic basic เราถอดล้อหน้าทุกคนถอดล้อหน้าเดี๋ยวเราจะเอาล้อหน้าไปซ่อนนะทุกคนเดี๋ยวเอาล้อหน้าไปซ่อนแล้วดู reaction ของออฟว่าตอนที่มันตื่นแล้วมันออกมาเจอจะเป็นยังไงนะทุกคนประมาณนั้นเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวผมจะให้กล้วยมาถอดนะทุกคนผมขี้เกียจถอดนะทุกคนเดี๋ยวพอดีว่าผิดไม่ใช่ผิดด้วยกันหมดใช่ปะ โดนด่าด้วยกันได้หมด
เฮ้ยเฮ้ยไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวอย่าหารไม่หาร
โอเคเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาทุกคนเดี๋ยวเราจะมาดูกล้วยถอดกันเลยนะครับโอเคไป โอเคนะทุกคนตอนนี้กล้วยกำลังถอดละเอาเนียบๆนะมึง เนียบเนียบอันนี้เขาเรียกว่ามืออาชีพใช่ไหมมืออาชีพ
มือขโมยล้อ
มือโจรขโมยโจรโจรมืออาชีพอย่างเงี้ยนี่ทุกคน
นิดนึงนิดนึง
รู้จักประสบการณ์ละดูดิ รู้จักประสบการณ์ตอนนี้มันยังไม่ตื่นทุกคนรอมันแป๊บยังไม่ตื่นยังไม่ตื่น เอาไม้รองเปล่าเดี๋ยวผมเอาไม้รองเครื่องก่อนนี่ทุกคน ช่างมืออาชีพช่างมืออาชีพเรียบร้อย
เฮ้ยไอ้ที่ยางบวม
ไหน
บวม เนี่ยบวมเป็นเส้นเลยบวมมานี่
มันจะแตกใส่หน้ากูไปเนี่ยตายตายตายโอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะเอาไปซ่อนนะเดี๋ยวเอาไปซ่อนเดี๋ยวใส่กลับขึ้นก่อน นี่อันนี้เป็นการแกล้งครั้งแรกทุกคน basic basic ดูว่า reaction จะเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกันนะทุกคนนี่ล้อทอง
เร็ว
ของเดลปะเนี่ยเออเนี่ยของเดลของเดลครับทุกคนไปไอ้กล้วยจัดการอันนี้ซ่อนเลย ไปแล้วทุกคนตอนนี้เฮ้ย
อยู่บนต้นไม้เลย
หมดต้นไม้เลยเหรอ เอาดิเฮ้ยข้างบ้านก็พอมั้งฝั่งนู้นฝั่งนู้นฝั่งนู้นนู่นเลยนู่นเลยนู่นเลยไปทุกคนตอนนี้ ไอ้กล้วยเอาท่อเอาเอาล้อไปซ่อนอยู่ เออตรงนี้แหละ นี่นะทุกคน เรียบร้อยอ่าโอเคทุกคนตอนนี้เราได้ทำการเอาท่อไปซ่อนเอ้ยไม่ใช่ดิเอาล้อเอาล้อทุกคนเออแม่งคิดถึงแต่ท่อเดียวทุกคนคือเอาล้อล้อหน้าไปซ่อนละทุกคนเดี๋ยวเราจะกลับมาดูตอนที่ออฟมันออกมานะทุกคนตอนที่มันตื่นแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะไปปลุกสักนิดนึงนะบอกว่าจะไปซื้อของรีบรถหน่อยอะไรเงี้ยทุกคนนะเออนะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาดู
โดน ล้อล้อล้อ
reaction กันว่าจะเป็นยังไงนะครับโอเคไป โอเคทุกคนเดี๋ยวนี้ผมจะไปปลุกออฟเดี๋ยวจะไปเรียกออฟว่ายืมรถไปซื้อของหน่อย ออฟ ตื่นยัง มานี่ดิ เร็วๆตื่นยัง ดูดิ ดู ยืมรถซื้อของมาดิ
รถเลย
ยืมเดี๋ยวยืมมีโอไป
เจอกัน
เจอที่รถ
ใจรถอ๋อยืมรถซื้อของมาดิ ไปไปสตาร์ทหน่อยรถสตาร์ทไม่เป็นสตาร์ทรถไม่เป็นกันเนี่ยคาบูไม่ดีไม่เหรอสตาร์ทไม่เป็น
โอ้กูง่วงไอ้
ง่วงอะไรไปดู อี
โอ้ยเฮีย
อะไร
เล่นอะไรกันเนี่ย
ไม่ได้เล่นอะไร
โอ้หลับแป๊บเดียวไม่ได้เลย
ไม่อะไร
แล้วล้อกูไปไหนเนี่ย
ล้ออะไร
โอ้
ล้ออะไรนี่แกขี่ได้ไหมเหรอเนี่ย
ล้อเล่นมั้งไอ้สัตว์
สตาร์ทติดไหมเหรอ
โอ้ยยกล้อไปไง
อะไรออฟเอาแล้วล้อมันไปไหนอ่ะ
กูว่ามึงถ่ายทำไมกันวะ
แล้วล้อไปล้อมันไปไหนอ่ะออฟ
มึงเอาไปไหนกันเนี่ย
กูไม่รู้กูไม่ได้เอาไป
กูอยู่ในตะกร้าปะวะ
ไม่ได้เอาไป เอาแล้วจะไปซื้อของไอ้เนี่ยรถคันนี้น้ำมันหมดเนี่ยคันนู้นก็ไม่มีน้ำมันอ่ะนู่นเหมือนกันอ่ะกูถอดออกแล้วน้ำมันอ่ะแล้วคันนี้เนี่ยคันนี้รับที่คันเดียวเนี่ย
โอ้ ล้อกูไปไหนเนี่ย
จะไปยังไงเรา อ๋อ เนี่ยแล้วจะไปยังไงเนี่ย ไม่มีไม่ได้เอาไปไม่ได้ขโมย
เอาไปไหนเนี่ย
ไม่ได้ไม่ไม่รู้
เอา
ไม่รู้ไม่มีเลยเนี่ย เนี่ยหามันไม่มี ไม่มีไม่มี ไม่ต้องหาไม่มีไม่มีไม่ได้เอาไปไม่รู้มึงเอามึงเอาไปถอดไปไหนอ่ะ
กูจะรู้ไหมมึงมากูยังไม่ทำอะไรเลย
อะไรวะไม่ได้ทำอะไรเลยไม่เห็นมีเลยแถวเนี้ยไม่มีหรอก
แต่ละคน
ไม่ได้เอาไปใช่ป่ะเจ้ากล้วยกล้วยเป็นพยานได้ไหม
เออพยานอ่ะไม่ได้เอาไปเลย
ไม่ได้เอาไปนี่มาถ่ายเนี่ยถ่ายก็ว่าจะมาปลุกมาถ่ายคลิปจะยืมรถซื้อของเฉยเนี่ยมาถ่ายคลิปเนี่ยเดี๋ยววันนี้เราจะมาแกล้งถอดล้ออืมนี่เดี๋ยวถอด basic ก่อนทุกคน basic เริ่มจาก basic เลยถอดล้อคันนี้มีโอได้ข่าวว่าชื่อน้องฟ้าใส
จะเตรียมถ่ายคลิปเพราะว่าต้องออกต้องออกไปข้างนอกเพราะว่าต้องซื้อของซื้อของอีก
เออใช่เตรียม เออใช่ปลุกมาถ่ายคลิปแล้วมาเจออย่างนี้เนี่ยโอ้อะไรวะ
เนี่ย
มันไม่มีหรอกไม่ได้เอาไป เอาเนียบๆแล้วมึง เนียบๆเนียบๆไม่ได้เอาไปคือไม่ได้เอาไปเออไปไอ้กล้วยจัดการอันนี้ซ่อนเลยใช่ไหมกล้วยรู้เลยกล้วยเป็นพยานได้เลยเนี่ย
อืม พยาน
ดูดิ
มีหลักฐานหรอก
ดูดิ
กูคงไม่เอาขึ้นไปบนต้นไม้หรอก
เออใครเขาขยันขึ้นอยู่บนต้นไม้เอาไป
ไอ้เหี้ยไปไหนเนี่ย
ไม่มี ไม่มีบอกไม่มีคือไม่มีเออมึงหนีเนาะไอ้กล้วยเอาท่อเอาเอาล้อไปซ่อนอยู่ เออตรงนี้แหละ บอกยากว่า ไม่มีหรอกแถวเนี้ย
มึงไว้ไหนกันเนี่ย
หาไม่เจอทุกคน
หินอะไรเหี้ย
สรุปก็ไม่มี ไปไปไม่มีหรอก
แม่ เจอแล้ว ตัวดี
อะไร
ตัวดีเลยมึงเข้าไปเอาเลยกูเข้าไม่ได้ ไปเอามา มึงเข้าไปเอามาไม่มีเลยเต็มสองตากูเลย
อะไร อยู่ไหน
อืมอยู่ใต้นี่เลยใต้เตียงบ้านกูจะหลับจะนอนแล้วรถไปดีๆก็ไม่ได้
ใครเอามาซ่อนเนี่ย ฮะใครเอามาซ่อนเฮ้ยออฟไหนใครเอามาซ่อน
เดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวเปิดกล้องดูก็รู้
เฮ้ยไม่ดีมั้ง ดีไม่ดีไม่ดี
เฮ้ย เปิดกล้องดูนะ
เอาใส่ใส่ออฟใส่เอาจะได้ไปซื้อของเอา
ไปเลยเดี๋ยวนอนรอ
เฮ้ยไม่เอาออฟ
เฮ้ยง่วง
ใส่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 ก่อนใส่ก่อนใส่ก่อน ใส่ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะบอกใครเอาไป
มึงนี่ใส่กันเองวะ
ไม่ไม่ไม่กูใส่ไม่เป็นรุ่นเนี้ยตัวนี้กูไม่เคยใช้เลยใช่ปะ
ไอ้เหี้ยมึงก็มีโอมใช่เหรอ
เออ
ใช่ปะไม่เคยใช้เลยไม่เคยใช้เลยเออเออไม่เคยใช้เลยรุ่นเนี้ย
ไม่เคย
ไอ้ใจเหี้ย
ใช่ เอาได้ยินได้เห็นด้วยเยอะ
โอ้มึงถอด
เอาเดี๋ยวกูค้ำท้ายให้มามามาเดี๋ยวค้ำท้ายให้เลย
โอ้ถอดเองดูสงสารย่างก็ย่างก็บวมนี่ลูกระนาดเลย
อีดีไม่แตกไข่ดาว
<laughs> ยางจีนก็อย่างเงี้ยแหละ
ยางจีนเลยกูใช้มานาน
เอาใช้ไหมไง
<laughs>
ดอกหมดดอกหมด
อะไรยางสนาม
เนี่ยดอกยางสนามใช่ปะยางไม่มีดอกยางสนามมันต้องแบบลื่นๆนิดนึง
อืม
เออน่ะรีบใส่เร็วเดี๋ยวจะบอกว่าใครเอาไป
มึงสองตัวแหละเปิดกล้องก็ได้จริงๆอ่ะ
ไม่ใช่กู ผมจะมาแกล้งออฟฟรีดอม ถอดล้ออืมนี่ กูไม่ได้ไปกูบอกได้เลยไม่ได้ไปเอ้ย ใส่ไงทีเนี้ย
แค่ชั่วโมงมันตรายใจ
เอ้ยติดลิขสิทธิ์อีกห่า <laughs>
ร้องเองเอาใส่ไงวะเนี่ย
ใส่ไปดี
ไม่รู้ไม่ได้เป็นคนถอด
เอาเนี้ยบๆนะมึง เนี้ยบเนี้ยบ
เอา
ก็บอกอยู่ไม่ได้ถอดใส่ไม่เป็นเลยเนี่ย
ไม่เคยไม่ไม่เคยขี่ด้วยรุ่นเนี้ยขี่แต่ร้อยยี่ห้า
เออใส่ไปแล้ว
ใช่ไม่เคยขี่ด้วยรุ่นเนี้ย
อันนี้ไม่ใช่รถกูหรอกแม่
ก็ไม่ได้ก็ไม่เคยขี่ไงรุ่นเนี้ยไหนบิดล้อทางนู้นดิ มันต้องถอดทั้งคู่ต้องถอดทั้งคู่เดี๋ยว
นี่ กูเจอรถกันแล้วเอ้ยอันนี้ด้วยเอ้ยอันนี้ของไหนเนี่ยข้างนอกอ่ะ
ได้แล้วเนี่ย ไหนนอกใส่ดิแต่ล้อมาดิ
โอ้โหร้อนเลยจะนอนได้ก็ไม่ได้
อะไรไหนเนี่ยไม่มีหลักฐานเลยเห็นป่ะเนี่ยไม่มีหลักฐานเลยเออเนี่ยเอาเอา
โอ้โห
ไม่รู้ใครมาถอดบ้างเยอะ
เดี๋ยวเราเปิดกล้องดูกันนะทุกคน
มีหรอกไม่มีใครไปหรอกก็หวังดีเพื่อนนั่นแหละ
พวกมึงสองตัวนั่นแหละ
เออใส่ไปดิโอ
โอ้โหกูเพิ่งเข้ามาไม่ได้ไปไหนเลย
เออเนี่ยเพิ่งเข้ามาเนี่ยเห็นไหมเนี่ยดู
เนี่ยรถก็เพิ่งจอดเนี่ย
รถเพิ่งจอดเลยเนี่ยเนี่ยเครื่องยังร้อนๆอยู่เลย
เออ
เออไหนว่าจะมาเย็นๆโอ้
ไม่เย็นแหละตอนนี้รีบเดี๋ยวตอนเย็นมึงไม่ว่างไม่หรอโทรมาบอกว่าว่างเออก็รีบเข้ามาถ่ายเนี่ย
ฟันทองไปทำฟัน
แท้
ใช่
ของแท้
อะไรเทะ
โอ้ไอ้เหี้ย <laughs>
ไม่หรอเนี่ย มึงรู้ปะเอางี้กูจะเฉลย ใครเอาไปรู้ปะ
ไป
ไม่ใช่กูสองคน
รถใคร
มันมีคนหนึ่งเว้ย
ใครวะ
มึงมองขวา
มองขวา
ต่ำ
ก้มต่ำ
ไม่ตรงตรงตรงรถเลยตรงรถเลย
นี่หมาโอ้หมาถอดไม่ได้หรอก
เฮ้ยมันถอดไอโควิดถอด
ไม่ใช่ละ
ไอโควิดถอด
หมาหมาหาเลยหน้ายาวที่หมาเลี้ยงหมาไงผอมก็หลองเนี่ย
แย่หมาเด็ก
โอเคครับตอนนี้เราทำการจะบอกว่าแกล้งออฟสำเร็จไปวะสำเร็จดีนะเราถอดไปแล้วมันแบบไม่ไม่ไม่รู้อ่ะทุกคนนะอืมสุดท้ายแม่งต้องมาใส่เองด้วยทุกคนนะก็ถือว่าเป็นการแกล้งที่สำเร็จนะครับก็เป็นการแกล้งครั้งแรกทุกคนอาจจะแบบ fail fail นิดนึงนะทุกคนก็แบบไม่เคยไม่เคยแกล้งไงทุกคนแต่ อี พี หน้านะแบบบอกเลย <coughs> บอกเลยว่าโดนหนักกว่านี้แน่นะอืมนะครับก็ประมาณนี้นะครับก็ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ฮะกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับให้ Film TP Racing นะทุกคน
ถ้าใครอยากเห็นฟิล์มมันแกล้งก็กด sub กดมาอะไรมันต้อง
ไม่มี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 ใครอยากอยากโดนอยากโดนอยากโดนแกล้งหรอกนะ
ผมผมผมไม่
อ๋อนี่แบบว่า
ผมไม่รู้นะ ผมอยู่ตรงกลางนะ
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
ใครแกล้งใครผม
ไม่เกี่ยว
อ๋ออ๋อ
ก็ช่วยเขาหมดนะ
ไม่เกี่ยว
ไอไอที่ไม่ปลุกนี่มีเปลี่ยนโช้คก่อนแล้วมีขอก่อนด้วย
no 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 no
ดูดูนะมันเอาโช้คผมไปนะทุกคนมันเอาโช้คมันนะ
ไม่มี
นี่โช้คมันเปลี่ยนนะ
ไม่มีนะแล้วผมไม่ไม่มีไม่มีไม่มีอะไรไม่มีอะไรเออนะทุกคนตามนั้นนะครับก็วันนี้ขอลาคุณผู้ชมเพียงเท่านี้ครับโอเค ไป